สวัสดี ฉันเอมม่า จากเมืองลอสแองเจลิส ช่วยกดถูกใจและติดตามด้วยนะ ฉันเกิดมากับพ่อแม่ที่บ้างาน ต่อมาฉันเลยไม่ค่อยเจอกับทั้งคู่เท่าไหร่ พี่เลี้ยงฉันเองก็ไม่ค่อยให้ความสนใจฉันเลย ดูทีวีเป็นชั่วโมงชั่วโมง ใช้เวลาไปกับการดูรายการแข่งขันมวยปล้ำแปลกๆ ระหว่างที่ฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงจมอยู่กับกองนิตยสารแฟชั่น ฉันมีความฝันจะเริ่มคอลเลกชันเสื้อผ้าตัวเองสักวัน และมันจะประสบความสำเร็จ จนพ่อแม่ไม่ต้องออกไปทำงานอีกต่อไป และหันมาใช้เวลาทั้งหมดกับฉันแทน พอฉันอายุ สิบหก ปี พ่อกับแม่ได้ส่งฉันเข้าโรงเรียนชั้นนำของเมือง และพาฉันออกไปซื้อของใช้ใหม่ๆ ฉันหลงรักกระเป๋าดีไซเนอร์ใบหนึ่ง แม่คะ หนูขอใบนี้ได้ไหมนะ เอมม่า นั่น สามพันเหรียญเลยนะ เราซื้อไม่ไหวลูกๆ ยิ่งหลังจากเจอค่าทำโรงเรียนไป จริงเหรอคะ หนูเห็นแม่ทำงานตลอด นึกว่าเรารวยซะอีก แม่มองฉันแปลกๆ แล้วพวกเราก็เดินออกมา ฉันหลงรักกระเป๋าดีไซเนอร์ใบนั้นจริงๆ ฉันเลยตัดสินใจหาเงินด้วยตัวเอง ฉันขายน้ำเลมอนเอย รับจ้างตัดหญ้าเอย และพาน้องหมาของคนรวยไปวิ่งเล่น แม้แต่ตัวที่ใหญ่กว่าฉันเกือบเท่าตัวฉันก็รับ
เบาได้เบา เป็นเจ้าแม่งได้ไงเนี่ย
ก่อนโรงเรียนเปิด ฉันหาเงินได้มากพอที่จะซื้อกระเป๋าปลอมได้ แล้วมันก็ดูคล้ายกับของจริงมาก ในวันแรกของการเปิดเรียน ลานจอดรถเต็มหมด แต่ฉันก็เจอที่จอดเล็กๆตรงหัวมุม ฉันถอยจอดช้าๆ เอาซะรู้สึกเหมือนมือโปรเลย จนกระทั่งฉันได้ยินเสียงขูดบาดแก้วหูนั่น ฉันชนรถเข้าแล้วรอยยุบใหญ่ซะด้วย ระหว่างที่ฉันมัวแต่ยืนตกใจ และคำนวณค่าเสียหายอยู่ มีผู้ชายตัวสูงคนหนึ่งชะงักและมองฉัน
ว้าว ใหญ่เท่าแกรนด์แคนยอนเลย งานดี
นายประชดฉันไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ พอจะรู้ไหมว่านี่รถใคร
อ่า ขอฉันดูหน่อย เหมือนจะเป็นรถฉันนะ
แล้วก็จริงอย่างที่เขาพูดซะด้วย เขาปลดล็อกประตูแล้วโยนกระเป๋าเข้าไปเก็บ ฉันเริ่มตื่นตระหนกความคิดฉันฟุ้งซ่านไปหมด นี่เขาไม่แยแสเลยได้ยังไง หลังจากที่ฉันฝากรอยไว้บนรถแพงๆของเขาฉันฉันฉันขอโทษจริงๆ ฉันผิดเต็มๆเลย เดี๋ยวจะชดใช้คืนให้
ดีเลย งั้นเอาไปซ่อมซะ
ฉันมองหน้าเขาแบบงงๆ ฉันไม่มีปัญญาจ่ายค่าเสียหายนั่นหรอกนะ ก่อนจะตอบกลับไปเขาขยับเข้ามาใกล้ฉัน ฉันสาบานได้เลยว่าเขากลิ่นเหมือนส้ม
ไม่ก็เธอตกลงไปเดทกับฉัน แต่ก็แล้วแต่นะ ไม่ต้องรีบหรอก ฉันรอได้ ฉันชื่อเคเลบ
เขาเป็นคนน่ารัก แต่ฉันเพิ่งรู้จักเขาเอง ฉันคิดหนักมากก่อนจะตอบตกลงไป แล้วก็มารู้ทีหลังว่าครอบครัวของเคเลบน่ะเป็นคนรวยมาก พ่อของเขาเป็นเจ้าของบริษัทมูลค่าหลายล้านเหรียญ และพ่อแม่แทบทุกคนที่โรงเรียนนี้ทำงานให้พ่อของเขา เขาเข้าข่ายคนสำคัญเลยแหละ หลังจากนั้นฉันกับเคเลบไปเดทกันหลายครั้ง และฉันก็เริ่มชอบเขามากขึ้น เขาเป็นผู้ฟังที่ดีและมีเหตุผล ฉันอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองสักวัน ประมาณว่าเสื้อผ้าน่ารักน่ารัก
ฟังดูทะเยอทะยานจังนะ ฉันว่าเธอต้องทำได้แน่ ฉันรู้สึกได้
เดือนต่อมาตอนที่เขาขอฉันเป็นแฟน เขาจัดดอกกุหลาบใส่เต็มรถของฉัน พร้อมกับตุ๊กตาหมียักษ์ ฉันมีความสุขมาก แต่พวกผู้หญิงที่โรงเรียนไม่สบอารมณ์ด้วยเลย ตอนเดทแรกในฐานะแฟน เคเลบให้ของขวัญฉันเป็นกระเป๋าถือมีราคา มันเหมือนกระเป๋าของฉันแต่เป็นของแท้ ว้าว สุดยอดมากเลย แต่ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว เธอควรค่ากับสิ่งที่ดีที่สุด
เคเลบคะยั้นคะยอ ฉันเองก็ปฏิเสธไม่ได้ ไหนๆก็เป็นแบรนด์ที่ฉันชอบด้วยสิ วันหนึ่งหลังจากเลิกเรียน เคเลบชวนฉันไปที่บ้านที่เขาอยู่คนเดียว ช่วงที่เขาว่ายน้ำในสระส่วนตัว ฉันก็มาร่างแบบใหม่ๆในสมุดบันทึก นายคิดว่าไง
เก๋มากเลย รู้ใช่ไหมว่าเธอไม่ต้องทำงานก็ได้ ฉันมีเงินมากพอที่จะเลี้ยงดูเราทั้งสองคนนะ
ฉันรู้ แต่นี่ความฝันฉันน่ะ ฉันอยากจะลองทำเพื่อตัวเอง
เอาที่สบายใจเลยที่รัก จำไว้ก็พอว่าฉันจะคอยอยู่ข้างๆเธอเสมอ
ช่วงฤดูร้อนฉันตัดสินใจลงเรียนวิชาบริหารธุรกิจที่วิทยาลัยชุมชน และฉันก็เด็กสุดในวิทยาลัยด้วย ฉันไม่สนหรอกนะ ที่นี่คือที่ของฉัน ฉันมัวแต่จดจ่อกับสิ่งที่ศาสตราจารย์สอน และแล้วก็มีเสียงทุ้มมาขัดจังหวะ
งั้นศาสตราจารย์ คุณรู้หมดนี้จากธุรกิจของคุณที่ประสบความสำเร็จเหรอ
ฉันหันไปและเห็นผู้ชายหล่อคนหนึ่งที่มุมห้อง นั่งเอนตัวบนเก้าอี้แล้วก็เอาเท้าพาดอยู่บนโต๊ะ
ว่าไงนะ ผมแค่หมายถึงถ้าศาสตราจารย์รู้อะไรสักนิดเกี่ยวกับการตลาด คงไม่มายืนสอนหรอก
ทั้งสองโต้กันไปโต้กันมาอยู่สักพัก ศาสตราจารย์โมโหมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เจ้านั่นกลับไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาหยาบคายขนาดนี้ แต่ฉันก็ต้องยอมรับว่าเขาพูดถูก หลังเลิกเรียนฉันตัดสินใจกินมื้อเที่ยงที่โรงอาหารวิทยาลัย ฉันกำลังร่างภาพในสมุดบันทึก ตอนที่เจ้าไร้มารยาทเดินมาต่อแถวข้างหลังฉัน
อันนั้นคือยูนิคอร์นเหรอ
อะไรนะ รอบนี้นายจบเอกออกแบบมาหรือไง
นั่นเรียกว่าออกแบบเหรอ เดี๋ยวฉันโชว์อะไรให้ดู
ฟังนะ ฉันไม่รู้ว่านายมีปัญหาอะไร แต่จะมาดูถูกกันแบบก่อนที่ฉันจะพูดจบ เขาหยิบมือถือออกมา และเปิดเว็บไซต์เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยเสื้อยืดสีดำให้ฉันดู แต่ละตัวราคาตัวละร้อยกว่าเหรียญ
นี่ธุรกิจฉัน
เสื้อยืดดำเฉยๆพวกนี้หาซื้อจากไหนก็ได้นี่เขากดเข้าแอปนั่นนี่และเปิดแจ้งยอดของธนาคารให้ดู ตัวเลขที่ฉันเห็นทำเอาฉันเกือบหงายหลังเลย ไอ้หมอนี่มีเงินเป็นพันๆเหรียญแค่จากการขายเสื้อยืดธรรมดาพวกนี้ได้ยังไง ฉันไม่เข้าใจ นายจะมาลงเรียนที่นี่ทำไมเนี่ย
จะว่าไงดี ฉันชอบเรียนรู้
นายมันบ้า
ที่จริง ฉันชื่อเอริก และเธอควรได้อาจารย์ที่ดีกว่านี้ ใครสักคนที่รู้วิธีหาเงินก้อนโตในชีวิตจริง ไม่ใช่ศาสตราจารย์ขี้แพ้
แล้วเขาก็แซงคิวฉันพร้อมกับสั่งอาหารที่ถูกสุดบนเมนู ฉันเลี่ยงที่จะไม่เข้าใกล้เอริกเหมือนเขาเป็นโรคระบาดอยู่ช่วงหนึ่ง ฉันไม่อยากให้งานของฉันไปเกี่ยวพันกับเขา แต่ยิ่งฉันหาข้อมูลธุรกิจเขา ก็ยิ่งรู้ตัวว่าฉันต้องการความเชี่ยวชาญเขา เขาขายเสื้อยืดจากแค่กระแสยังได้เลย หลังจากนั้นอาทิตย์ต่อมา ฉันก็เก็บทิฐิที่มีเอาไว้ และขอให้เขาสอนฉัน ฉันไม่นึกมาก่อนว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นความผิดอย่างใหญ่หลวง เขาพูดเร็วชะมัด และหัวเราะเยาะทุกคำถามของฉันไหนจะให้ฉันมานั่งบริการลูกค้าให้ธุรกิจเขา เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าธุรกิจเขาทำอะไรกันบ้าง ฉันบ่นถึงเอริกให้เคเลบฟังทั้งวัน เขาทั้งหยาบคายแล้วก็ใจร้าย ฉันไม่รู้ว่าต้องรับมือกับเขายังไง
ก็หยุดเรียนกับเขาสิ
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เขาเก่งด้านธุรกิจ และฉันก็ได้เรียนรู้หลายอย่างจากเขาจริงๆ
ถ้างั้นก็อย่าใส่ใจเขาให้มากนัก จะว่าไปแล้ว ฉันมีบางอย่างที่จะทำให้เธออารมณ์ดี ฉันอยากพาเธอไปเจอพ่อแม่ฉัน
ฉันตกใจมาก ฉันเคยแต่เห็นพ่อเขาบนป้ายโฆษณา ไม่ก็โฆษณาทีวี ฉันยิ่งกว่าตื่นเต้นซะอีก โคตรกังวลเลย อาทิตย์ต่อมาเราเจอพ่อแม่ที่ร้านอาหารอิตาเลียนหรูในเมือง พ่อของเขาลุกขึ้นจับมือฉัน แต่พอฉันมองไปที่ข้างหลัง ปรากฏว่าเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากติวเตอร์ที่ฉันนั่งอยู่โต๊ะเดียวกัน
หนูเอมม่าสินะ เราได้ยินเรื่องเกี่ยวกับหนูมาเยอะเลย
เออหนู ตอนนั้นเอง เคเลบเห็นเอริกเหมือนกัน และดูท่าทางเหมือนว่าเขาจะโกรธ
เฮ้ย พี่มาทำอะไรที่นี่
ไม่แม้แต่จะหวัดดีพี่ชายเหรอ
พี่ชายเหรอ ตอนนี้หัวฉันตึ๊บไปหมดเลย
ใจเย็นไม่เฉินหลง
เอริกกับเคเลบเป็นพี่น้องกันเหรอ เคเลบดูพร้อมจะใส่เดี่ยวเขาตลอด กระทั่งพ่อเขาเข้ามาห้ามไว้
พ่อเป็นคนชวนมาเองลูก ยังไงก็ครอบครัวเดียวกัน
เคเลบกลับไปนั่ง แต่ฉันยังยืนงงอยู่ แย่ไปกว่านั้นก็คือ เอริกทำเหมือนเขาไม่เคยเจอฉันมาก่อนเลย พ่อแม่เคเลบสั่งอาหารอร่อยๆมากมายให้ฉัน แต่ฉันกลับไม่มีอารมณ์ที่จะกินเลย และหลังจากมื้อเย็นเคเลบพาฉันกลับบ้านทันทีและขับรถกลับโดยไม่ได้บอกลา
ไปแล้ว
การติวรอบถัดไป ฉันก็ยังคงโกรธอยู่ตอนที่เอริกเดินเข้ามา ทำไมนายไม่บอกฉันเรื่องครอบครัวเลย
เธอไม่เคยถามนี่ อีกอย่างฉันไม่คิดว่าเราสนิทกันขนาดนั้น
หมายความว่ายังไง นายเป็นญาติกับแฟนฉัน และนาย
ใช่ โชคร้ายชะมัด เธอไม่ใช่สเปคเขานะ ถ้าให้พูดตรงๆ
นั่นไม่ใช่ประเด็น ฉันไม่เอาด้วยแล้ว ฉันจะไปแล้ว
รอเดี๋ยว เอมม่า ฉันขอโทษ ฉันแค่อย่าเล่นนะ
ฉันใจเย็นลงระหว่างที่เอริกเล่า เขาห่างเหินกับครอบครัวมาสองปีแล้ว เพราะปฏิเสธที่จะดูแลกิจการครอบครัวต่อ คอลเลกชันเสื้อผ้าเขาเป็นผลที่เขาอยากพิสูจน์ว่าเขาสามารถประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาครอบครัว ส่วนหนึ่งเองฉันก็เข้าใจ ฉันยังอยากเดินตามความฝันที่จะมีคอลเลกชันเสื้อผ้าของตัวเอง แม้เคเลบบอกว่าไม่จำเป็น พอฉันเล่าให้เอริกฟังเขาไม่หัวเราะแต่กลับประทับใจ
เอาคอมพิวเตอร์มาหน่อย เธอจะสร้างเว็บไซต์วันนี้
เอริกช่วยฉันสร้างเว็บไซต์เองตั้งแต่เริ่มต้น และเป็นธรรมดาที่เขาจะพูดเร็วจนฉันตะเกียกตะกายจะตามให้ทัน แต่พอฉันเห็นเงาสะท้อนในโน้ตบุ๊กและเห็นเขายิ้ม เขาดูเปลี่ยนไป เขาดูมีเสน่ห์ ดึงสติหน่อยเอมม่า นั่นพี่ชายแฟนนะ เว็บไซต์ฉันดีนะ แต่ช่วงวันแรกๆยังไม่ค่อยมีคำสั่งซื้อเข้ามา แต่ฉันก็ยังมีความหวังและยังคงร่างภาพสร้างแบรนด์ต่อไป ฉันตั้งใจทำมันเป็นวันๆ จนกระทั่งคืนนึงมีสายโทรเข้าจากเคเลบ แต่เขาฟังดูแปลกไป มีเรื่องอะไรอยากคุยไหม
ก็ไม่นะ แต่ว่าฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอ
เคเลบบอกว่าเขาลงชื่อฉันในงานเดินแบบเล็กๆสำหรับนักออกแบบหน้าใหม่ ฉันไม่อยากเชื่อเลย จริงๆนายไม่ต้องทำก็ได้
โอ้ฉันควรทำสิและฉันจะทำฉันว่าฉันจะสนับสนุนความฝันเธอมากกว่านี้
นั่นขอบคุณนะ ฉันดีใจแก้มปริเลยวันนั้นแต่พอฉันเล่าให้เอริกฟังเขาดูไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
ก็แค่งานเดินแบบเล็กๆ
ใช่แต่มันใหญ่สำหรับฉันและไม่แน่หลังจากนี้ฉันอาจได้ฐานลูกค้าเพิ่มนายก็จะมางานนี้ด้วยใช่ไหม
เธอชวนฉันเหรอ
ก็นายช่วยฉันจนมาไกลได้ขนาดนี้คงเสียมารยาทถ้าไม่ชวนพอถึงวันงานฉันแอบมองไปที่คนดูจากหลังม่านฉันตกใจมากที่เห็นเอริกนั่งอยู่แถวหลังสุด ฉันดีใจมากๆเลยที่เข้ามาดีใจเกินไปด้วยซ้ำพอนางแบบฉันพร้อมแล้วพวกเขาก็เดินแบบบนเวทีใส่ชุดฝีมือการออกแบบของฉันที่คาดไม่ถึงก็คือคนดูชื่นชมกันมากๆเลยล่ะ ฉันเดินออกไปและโค้งกับนางแบบคนสุดท้ายแล้วกระโดดเข้าอ้อมแขนของเคเลบข้างหลังเขาเอริกกำลังมองดูและเขาดูหงุดหงิดกว่าฉันจะเดินไปถึงหลังห้องเอริกก็ไปซะแล้วงานเดินแบบช่วยเพิ่มยอดขายให้ฉันมหาศาลเลยเคเลบชวนฉันไปบ้านพ่อแม่เพื่อไปฉลอง
พี่ฉันมาด้วยนะขอโทษนะ
ทำไมนายเกลียดเขาจัง
เพราะว่าเขางี่เง่า ใครๆก็อยากได้ธุรกิจของพ่อแต่เขากลับอยากทำของตัวเอง ช่างเถอะเขาพลาดเองตอนนี้ฉันได้รับกิจการต่อแล้ว
คำพูดของเคเลบฟังไม่เข้าท่าเลยสำหรับฉันแต่ฉันก็เก็บมันเอาไว้ เราไปถึงคฤหาสน์ของเขาและสายตาฉันก็เริ่มการค้นหาเอริกทันทีแต่เขาไม่มาปาร์ตี้เริ่มไปได้ครึ่งทางเอริกก็โผล่มาพร้อมกับผู้หญิง
ดีจังที่ยังไม่พลาดแม่ครับพ่อครับนี่แองเจลิก้า
ท้องไส้ฉันปั่นป่วนไปหมดเอริกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ ดูจากสีหน้าทุกคนแล้วพวกเขาก็คงคิดเหมือนกัน
แองเจลิก้าเป็นนางแบบจากนิวยอร์กเธอมีธุรกิจความงามเป็นของตัวเอง
ยิ่งฉันมองพวกเขาแล้ว ฉันเองก็ยิ่งรู้สึกแย่ ฉันไม่เข้าใจทำไมตัวเองถึงใส่ใจขนาดนี้กลับกันเคเลบดูจะใส่ใจแต่คนละเหตุผลกับฉัน
อ๋อ นิสัยเดิมไม่เคยเปลี่ยนชวนคนมาทั้งที่ยังไม่ได้ขอกับพ่อ
และเว้นฉันไว้สักคนฉันไม่ใช่ลูกเทวดาของพ่อ
ตอนนั้นเองพ่อเคเลบถึงกับโกรธจัด ทำเอาคู่เดทของเอริกถอยห่างออกไปเลย
พอแล้วเอริกถ้าแกไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวก็ออกไปซะ
ด้วยความยินดีคุณพ่อ
เขาหันหลังและเดินออกไปรู้ตัวอีกทีก็เดินตามเขามาแล้วเอริกเดี๋ยวฉันว่าพ่อนายไม่ได้ตั้งใจพูดแบบนั้น
เธอรู้จักพวกเขานานแค่ไหนอาทิตย์หนึ่งเหรอมาตอนนี้รู้ดีซะแล้ว
ฉันมองตาเขาและเห็นความเจ็บปวดข้างในถึงแม้เขาพยายามจะซ่อนมันนายสนใจจริงด้วยนายทำเหมือนไม่สนใจแต่ความจริงมันไม่ใช่หน้าเขาเกรงไปหมดฉันนึกว่าเขาต้องโมโหแน่ แต่เขากลับถอนหายใจแล้วหันหนี
อย่ามายุ่งกับฉัน
ฟังนะฉันอยากจะขณะที่ฉันรีบตามเอริกเท้าก็เกิดสะดุดทางเดินเข้าแล้วฉันก็ล้มลงพอลุกขึ้น ข้อเท้าฉันบวมเป่งแล้วเอริกก็มาช่วยอุ้มฉันในระหว่างที่เขาอุ้มฉันกลับฉันหยุดที่จะตกหลุมรักเขาไม่ได้ ฉันรู้ว่ามันผิด ฉันคบกับเคเลบก็จริง แต่เอริกอ่อนโยนกว่ามาก คอยช่วยเหลือถึงจะงี่เง่าไปบ้าง แต่เขาอยู่เคียงข้างฉันทุกครั้งที่ฉันต้องการเขา หลังจากวันนั้น ฉันตัดสินใจเว้นระยะห่างกับเอริก เคเลบเป็นแฟนฉัน ฉันจะหักหลังเขาไม่ได้ ฉันใช้เวลาเป็นวันๆเพื่อพัฒนาธุรกิจตัวเอง อยู่มาวันหนึ่งแบรนด์ของฉันเกิดเป็นกระแสในสื่อโซเชียลมีเดียขึ้นมา ฉันต้องสืบดู ฉันเลยลองขุดหาข้อมูลออนไลน์ ที่มาที่ไปก็ไม่ได้มาจากที่อื่นไกล แต่มาจากเว็บไซต์ของเอริกที่มีการโปรโมทคอลเลกชันของฉัน และเขาก็ยังทิ้งอีเมลไว้ให้ฉันด้วย
ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากได้คนช่วยหรือทำอะไรให้ฟรีๆแต่ในฐานะผู้ประกอบการเหมือนกันเราควรช่วยเหลือกันไว้ขอให้สนุกกับกระแสเธอทำงานมาหนักและสมควรได้รับมันจากติวเตอร์ของเธอ
ฉันอยากจะไปตามหาและขอบคุณเขา แต่เคนและบอกฉันว่ากำลังจะไปต่างประเทศ เพื่อเปิดธุรกิจร้านอาหารที่อังกฤษ และจะบินไปคืนนั้นเลย
โอ้พระเจ้า
นี่นายไม่สนใจเลยเหรอว่าจะไม่ได้เจอหน้าพี่ชายตัวเองอีก
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะททำไมเธอถึงสนเรื่องนี้จัง
เออฉัน ฉันเปล่า ฉันแค่
เดี๋ยวได้โปรดอย่าบอกนะว่าเธอมีใจกับพี่ฉันเธอรู้สึกกับเขาใช่ไหม
ก่อนที่ฉันจะได้พูดอะไร เคนเล็บก็ตะคอกกลับ
ฉันช่วยสนับสนุนธุรกิจบ้าบอของเธอแต่ลับหลังฉันเธอกลับไปนอกใจกับพี่ฉันงั้นเหรอ
เคนเล็บ ฉันไม่ได้นอกใจนายนะ
หลักฐานออกหน้าออกตาขนาดนั้นพ่อพูดถูกเกี่ยวกับเธอเธอมันไร้ชนชั้นละ
หุบปาก นายมันแย่ที่สุดเคเล็บ ฉันไม่คิดมาก่อนว่านายจะคิดต่ำกับฉันขนาดนี้ แต่ฉันดีใจที่นายเผยธาตุแท้ออกมา เก็บปากนายไว้เคี้ยวหญ้าซะ เราเลิกกัน ฉันตกใจมากที่เคเล็บใจร้ายได้ขนาดนั้น และหลังจากวันนั้น ฉันตัดขาดเขาทุกทาง ฉันพยายามโทรหาเอริกหลายครั้ง แต่เขาไม่เคยโทรกลับเลย คงต้องจบกันตรงนี้แล้วล่ะ หลายเดือนต่อมา ฉันเปิดร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆที่เป็นที่รู้จักในเมือง และเก็บข้อความของเอริกไว้ที่ข้างล่างเครื่องคิดเงิน ฉันพยายามไม่นึกถึงเขาให้มากที่สุด และตกแต่งห้องทำงานด้วยรูปภาพถ่ายเซลฟี่ของพ่อแม่ที่กำลังสนุกสนานกับการไปพักผ่อนที่ประเทศกรีซ คืนหนึ่งขณะที่ฉันกำลังปิดร้าน ฉันได้ยินเสียงจากข้างหลัง
เสื้อนี่มีไซส์ผู้ชายไหมครับ
เอริก ฉันรีบวิ่งและกอดเขาแน่น
ฉันชอบปฏิกิริยาแบบนี้นะฮะไหนบอกฉันหน่อยมีไซส์ใหญ่กว่านี้หรือเปล่าตอนอยู่อังกฤษฉันกินเบอร์เกอร์เยอะไปหน่อย
ฉันเอาเสื้อที่เขาถืออยู่ออกมา และเดินไปที่หลังร้าน หาไซส์ที่ใหญ่กว่าให้เขาลองใส่ เขาเองก็เอาเสื้อผ้าราคาแพงเกินเหตุมาให้ฉัน เป็นไงบ้าง
ฉันรู้สึกเหมือนยูนิคอร์นแล้วเธอล่ะ
นายก็รู้ เหมือนใส่เสื้อยืดธรรมดาธรรมดานั่นแหละ ระหว่างที่หัวเราะ เขาคว้าเสื้อและดึงฉันเข้าไปจูบ